หน่วยที่ สาม การแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ เรื่องที่ หนึ่ง การแก้ปัญหาประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน วันนี้เราจะเริ่มเรียนในหน่วยที่ สาม การแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่ใช่แค่การเขียนโปรแกรมนะคะ แต่เราจะได้เรียนรู้วิธีคิดอย่างเป็นระบบ คิดอย่างนักออกแบบ และใช้เครื่องมือที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนอื่น เรามาดูกันว่า การแก้ปัญหาประกอบด้วยอะไรบ้าง การแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก หรือเรื่องใหญ่ ถ้าเราคิดและลงมือทำอย่างเป็นขั้นตอน จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราต้องใช้กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนหลักด้วยกัน ได้แก่การวิเคราะห์ และกำหนดรายละเอียดของปัญหา การวางแผนการแก้ปัญหาการดำเนินการแก้ปัญหาการตรวจสอบและประเมินผล ทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้ เปรียบเสมือนแผนที่ที่จะพาเราเดินจากจุดที่มีปัญหา ไปสู่จุดที่เราได้วิธีแก้ที่ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละขั้นว่า แต่ละขั้นตอนนั้นสำคัญอย่างไร และต้องทำอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกของการแก้ปัญหา คือการวิเคราะห์ และกำหนดรายละเอียดของปัญหา คือการทำความเข้าใจปัญหาให้ชัดเจน ว่ามีเงื่อนไขอะไรข้อกำหนด หรือข้อจำกัดแบบไหนบ้าง เราต้องดูว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรในการแก้ปัญหา มีข้อมูลครบหรือยัง ถ้ายังจะหาข้อมูลเพิ่มจากไหน และต้องรู้ว่าผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร จะตรวจสอบยังไงว่าผลลัพธ์ที่ได้ถูกต้อง ถ้าเราเข้าใจปัญหาผิดก็จะวางแผนผิด และแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ เมื่อเรารู้ปัญหาชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการวางแผนการแก้ปัญหาค่ะ ในการพัฒนาโปรแกรม เรามักใช้รหัสลำลอง หรือผังงานเพื่อวางแผนขั้นตอนต่างๆ อย่างเป็นระบบแผนที่เราออกแบบนี้เรียกว่า ขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึม อัลกอริทึม ซึ่งก็คือลำดับการทำงานที่ชัดเจนเป็นระบบ และสามารถทำตามได้จริง เพื่อให้คอมพิวเตอร์แก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องค่ะ การดำเนินการปัญหาคือการนำแผนที่เราวางไว้มาลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ในกรณีของการพัฒนาโปรแกรม ก็คือการเขียนโค้ดตามขั้นตอนวิธีที่เราเตรียมไว้ โดยใช้ภาษาโปรแกรมที่เหมาะสมขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะเป็นการเปลี่ยนจากแนวคิดมาเป็นสิ่งที่ทำงานได้จริง เพื่อแก้ปัญหาที่เราตั้งไว้ให้สำเร็จค่ะ และการตรวจสอบและประเมินผลเป็นขั้นตอนที่เราต้องทำควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาค่ะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์แล้ว ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผลลัพธ์นั้นถูกต้องและตรงตามที่เราตั้งใจไว้ ถ้าพบว่ายังไม่ถูกต้อง หรือยังมีจุดที่ต้องแก้ไข เราก็จะย้อนกลับไปแก้ไข ตั้งแต่ขั้นตอนแรกใหม่ ทำซ้ำจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและสมบูรณ์ค่ะ การแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์มี สี่ ขั้นตอนหลักนะคะ ขั้นแรกเราต้องเข้าใจปัญหาให้ชัดเจนก่อน ว่ามีอะไรบ้าง ข้อมูลที่ใช้มีครบหรือไม่ ขั้นที่ สอง คือการวางแผนแก้ปัญหา โดยใช้รหัสลำลอง หรือผังงานช่วยกำหนดขั้นตอนทำงานให้เป็นระบบ ขั้นที่ สาม คือการลงมือเขียนโปรแกรมตามแผนที่วางไว้ และขั้นสุดท้าย คือการตรวจสอบผลลัพธ์ ถ้าผลยังไม่ถูกต้อง ก็ต้องกลับไปแก้ไขจนกว่าจะสมบูรณ์ค่ะ การทำตามสี่ขั้นตอนนี้จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายและแม่นยำมากขึ้น